สวัสดีครับวันนี้วันที่สิบ กันยาหกสามนะครับ มาเยี่ยมสวนของพี่แดงบ้านโนนศรีหมู่แปด ตำบลกุดบงอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ป่านี้สิบ ไร่นะครับปลูกเพิ่มใหม่ ครับ ได้ประมาณสองเดือนสามเดือนละ ส่วนนี้ตัวที่ปลูกใหม่นะครับส่วนตัวนี้คือ ของเดิมที่ปลูกสองไร่นะครับตอนนี้ติดลูกหมดแล้ว ดูลูกนะครับ ลูกดกมากนะครับ ลูกดกมากเลยนะครับ ดกมากเลยครับลูกเล็กลูกใหญ่ มาค่ำเลิกงานมาค่ำครับ ดูนะครับ ตัวนี้ออกหมดแล้วนะครับออกหมดแล้วนะครับ ออกหมดแล้วครับ เชิบเชิบ ไปหมดแล้วครับ ตัวนี้ลูกโตแล้วนะครับ อ่าต้นนี้น่าจะเป็นชุมพรสองหรือเปล่า เต็มแล้วนะครับแถว กุดบงพรหมพิสัยนะครับมาดูสวนได้เลยนะครับ ของพี่แดง ตัวเล็กแต่ใจใหญ่เท่ากระทะนะครับ คนตัวเล็กๆแต่ใจใหญ่เท่ากระทะนี่คือพี่แดงอนาคตเสียนั้นล้วนๆ เป็นไงครับ
ครับสวัสดีครับ
กูเล่นนะครับกูเล่นนะ กูเล่นนะกูเล่นนะ
ครับ
นี่เห็นไหม คนจริงต้องทำจริงนะครับ แต่ลูกนี้ใหญ่มากแต่ไม่ใช่นะครับโกโก้มะละกอ มะละกอ โอ้มันเริ่ม ติดลูกมาแล้วพี่แดงครับผม
มันฝนมันเลงว่าดอกมันหล่น้
ติดแล วติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
มันเลง ดอกมันหล่น
เพียบเลยนะครับ
กำลังขึ้นมาใหม่อีกดอก ฝนกำลังขึ้นมาใหม่อีก
ทุกต้นมีหมดแล้วนะครับ ดูนะครับ เกษตรกรท่านใดว่ามันจะเป็นไหมนะครับ เมื่อกี้ผมไปชิมลูกของพี่สีมันเรียบร้อยแล้ว เปรี้ยวหวานอร่อยมากนะครับ โอ้ต้นนี้โดกขนาดเลย
มันหล่น ฝน ฝนหัวกำลัง
อันนี้มันอยู่ที่ประมาณปี
สองเดือนสามเดือน
ปีปีประมาณปีสามเดือน นะครับปีสามเดือนนะครับ ปีสามเดือน ตัวนี้ยิ่งดกครับพี่น้องครับดูนะครับ พี่เอาหน้าไปใกล้กับโกโก้ผมหน่อยพี่เอาเอาหน้าไปใส่ง่ามตัวนี้หน่อย ง่ามตรงนี้เออนั่นละ โอเคครับดูนะครับพี่แดง กับโกโก้ความภูมิใจของแกฟูมฟักมา หนึ่งปีกับสามเดือน นะครับ สุดยอดมาก นะครับ
ตกให้ตุนส้น
ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับลองดูนะครับพี่น้องก็ดู วีปลากันแล้วนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ อนาคต เงินทางนั้น โอ้
น้ำไปใส่
โอ้ยิ่งดกยิ่งเห็นยิ่งดก
ฝนฝนน้ำท่วมที่นั่นน่ะ
อืม
น้ำท่วมเป็นเดือนหมดที่ไหน
ห้าเดือนก็บ่ตาย
เออ
ไม่มีทางตาย
น้ำเออน้ำท่วมเด่น
โอ้
มันก็ใบส้มน่ะต้นส้ม
โอ้ น้ำท่วมหนึ่งเดือนนะครับลูกเล็กก็เหลืองธรรมดาแต่ลูกโตก็รอดปลอดภัยเหมือนเดิม ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ
ฝุ่นนะ
สระไปโน้นครับก็มีประมาณ น่าจะห้าไร่กว่านะครับ ดูต้นนี้นะครับน้ำท่วมนะครับ ไอตัวเล็กก็จะเหลือง ไอตัวโตก็จะรอดมานี่ชุมพรหนึ่งเอ้ยสองแน่นอนนะครับลูกกลมๆ สุดยอด ของพี่แดงน่าจะประมาณไม่เกิน ตุลาพฤศจิกาธันวาปีใหม่ ปีใหม่ได้ขายนะครับพี่แดงได้ขายแน่ๆโลละยี่สิบห้าบาทได้ขายแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง ได้ขายแน่นอน พี่น้องท่านใดมาจะได้ขายไม่ได้ขายคอยดู